สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Laongdao Khaophon รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองสองหก นักศึกษาสาขานาฏศิลป์ศึกษาชั้นปีที่สองนะคะ สำหรับสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ มนุษยสัมพันธ์คืออะไรและมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ มนุษยสัมพันธ์คือความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเข้าใจ เคารพและสร้างความร่วมมือที่ดีเพื่อให้การทำงานและการอยู่ร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น องค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์นะคะ ก็จะมี หนึ่ง การเข้าใจตนเองและผู้อื่น สอง การสื่อสารที่ดี พูดฟังอย่างเหมาะสม สาม การเคารพและยอมรับความแตกต่าง สี่ ความมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ห้า ควบคุมอารมณ์และการปรับตัว หก การทำงานร่วมกันเป็นทีม ความสัมพันธ์ที่ดีในองค์การเป็นอย่างไรและเราจะเสริมสร้างได้อย่างไรนะคะ คือลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีในองค์การ จะมีความไว้วางใจกัน ทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมายเดียวกัน เคารพบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกัน มีบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร วิธีเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เปิดโอกาสให้สร้างสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา สอง ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม สาม รับฟังความคิดเห็นของพนักงาน สี่ ให้กำลังใจและยกย่องผลงาน ห้า แก้ไขปัญหาด้วยความเป็นธรรม สาม การสื่อสารที่ดีในองค์การควรเป็นอย่างไรนะคะ การสื่อสารที่ดีในองค์การควรมีลักษณะคือ หนึ่ง ชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่คลุมเครือ สอง ถูกต้องครบถ้วนทันเวลา สาม สื่อสารสองทาง พูดและรับฟัง สี่ ใช้ช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม ห้า ลดความขัดแย้งและความเข้าใจผิด จิตวิทยามีความสำคัญอย่างไรกับมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารภายในองค์กร คือความสำคัญของจิตวิทยาจะช่วยทำให้เข้าใจพฤติกรรมความคิดและอารมณ์ของบุคคล ช่วยปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมกับแต่ละคน ลดความขัดแย้งและสร้างแรงจูงใจ ทำให้การทำงานร่วมกันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เสริมสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี ห้า จะสื่อสาร กลยุทธ์องค์กรให้ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สื่อสารเป้าหมายและวิสัยทัศน์ให้ชัดเจน สอง ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเหมาะกับผู้รับสาร สาม เลือกช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายนะคะ ส่วน สี่ เปิดโอกาสให้ซักถามและเสนอความคิดเห็น ห้า สื่อสารอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ หก ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตามกลยุทธ์นะคะ ค่ะ สำหรับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ